สวัสดีค่ะ Fit and Sanook Yoga by เล็กค่ะ เช่นเดิมวันนี้เล็กก็มีท่าฝึกโยคะ การบริหารร่างกายหลังเลิกงานนะคะ อาจจะเป็นช่วงตอนเย็นที่เรา ว่างจากการทำงานแล้ว แล้วก็ให้เวลากับตัวเองนิดนึงประมาณ 10-15 นาทีนะคะ เพื่อจะได้มีความผ่อนคลายจากความเมื่อยล้า และก็ช่วยในเรื่องของการพักผ่อนและการหลับที่ง่าย และก็ ดีต่อสุขภาพ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราจะมานั่งในท่าสบายๆเพื่อปรับลมหายใจ ให้พร้อมก่อนที่จะ เข้าสู่ท่าหลักนะคะ มาอบอุ่นร่างกายนิดนึง นั่งในท่าสบายๆค่ะ มือวางไว้ข้างๆลำตัวเข่าตรง ขา งอขาไว้พับไว้ ยืดตัวให้ตรงนะคะ หายใจเข้าลึกออกยาว ใครอยากจะหลับตาก็ได้นะคะ สัก3ครั้ง หายใจเข้าทางปากนะคะ แล้วก็ออกทางจมูก อยู่กับลมหายใจนะคะ ปล่อยวาง ทุกอย่างจากภายนอก นอกจากชั่วโมงโยคะ ที่เราจะมาเริ่มฝึกในวันนี้ เพื่อประสิทธิภาพที่ดีนะคะ ของการทำงาน ในระบบ ร่างกายของเราทุกๆส่วนให้มีความสมดุลกัน พร้อมที่จะ รับพลังงานบวก จากนั้นเราวาดมือ ขึ้นไปข้างบนแขนให้สุดเลยค่ะ มองตามก็ได้หรือหลับตาต่อก็ได้ค่ะ ทำ3ครั้ง จากนั้นหายใจเข้าเราจะค่อยๆ หมุนคอ ของเราค่อยๆไปมองที่ไหล่ข้างขวานะคะ เสร็จแล้วค่อยๆกลับมา ไปข้างซ้ายมองที่ไหล่ข้างซ้ายค่ะเอียงไป หายใจเข้าออกเป็นจังหวะ ทำอีก2ครั้ง จากนั้น เราจะเงยหน้าขึ้นข้างบนนะคะ สัก4จังหวะแล้วก็ค่อยๆลงข้างล่าง4จังหวะเหมือนกันนะคะทำช้าๆ หลังพยายามยืดให้ตรงนะคะ เฉพาะช่วงคอของเรา อีกครั้งหนึ่งค่ะ หายใจเข้าลึกออกยาว เราจะมาหมุนหัวไหล่นิดนึงนะคะ หายใจเข้าลึก หมุนไปข้างหลัง3ครั้ง แล้วกลับมาข้างหน้า3ครั้งนะคะ จากนั้นเราจะ นั่งอยู่ในท่าเดิมนะคะแต่เล็กจะหมุนให้ดู นั่งอยู่ในท่าขัดสมาธิเหมือนเดิม เราจะทำในท่าผีเสื้อนะคะ หายใจเข้าเราจะค่อยๆวาดแขนเราไปข้างหน้านะคะ แล้วก็ค้างไว้ พยายามให้หน้าเราติดกับพื้นก็ได้นะคะ เราจะรู้สึกว่าสะบักของเราจะถูกยืด เสร็จแล้วเราจะค่อยๆขยับมือทั้งสองข้างเราไปทางซ้ายนะคะ ก้นเรายังติดพื้นเหมือนเดิมนะคะเราจะขยับแค่มือ เป็นการยืดบริเวณลำตัวของเราออกไป หายใจเข้าลึกออกยาวปกติ เสร็จแล้วเราจะค่อยๆกลับมาค่ะตรงกลาง แล้วก็จะ เลี้ยวมือทั้งสองข้าง ไปทางขวามือเลยค่ะ เหยียด พยายามเหยียดให้สุดเลยนะคะ แต่ว่าถ้าใครทำไม่ได้ก็เอาเท่าที่ร่างกายเราอนุญาตนะ เดี๋ยวจะเกิดการบาดเจ็บนะคะ เสร็จแล้วเรากลับมาที่เดิม จากนั้นค่อยๆยกก้นขึ้นค่ะ ยกก้นขึ้น ตั้งแขนทั้งสองข้าง ความกว้างระดับไหล่นะคะ ขาสองข้างก็ระดับไหล่เหมือนกัน ยกตูดขึ้น หายใจเข้า เราจะค่อยๆวาดแขนขวาไปทางซ้ายนะคะ โดยที่ก้นเรายังโด่งอยู่ข้างบนนะคะ ศีรษะเราให้ติดพื้นนะคะ หายใจเข้าลึกออกยาวสัก3ลมหายใจนะคะ แขนเหยียดไปให้ตรงเลยค่ะ เสร็จแล้วเราจะค่อยๆวาดแขนเรากลับมา ตั้งไว้แล้วเราจะเปลี่ยนข้างทำข้างซ้ายนะคะ หายใจเข้าลึกออกยาวเหมือนเดิม ค่อยๆก้มตัวลง แขนดันไปทางขวาค่ะ โดยที่ตูดเรายังโด่งอยู่ ค่อยๆกลับมาในท่าเดิม ผ่อนคลาย กล้ามเนื้อโดยการทำท่าเด็กสัก3ครั้งนะคะ ยืดแขนไปให้สุดเลยค่ะ ตูดดันไปข้างหลัง จากนั้น เราจะอยู่ในท่าโต๊ะนะคะ แขนขวาเราเนี่ยจะยันพื้นไว้ และขาซ้ายจะเหยียดตรงนะคะ เหยียดตรงเข้าไป ขยับมานิดนึงลูกบอล เหยียดตรงค่ะ มองไปข้างหน้าเลยค่ะ เหยียดค้างไว้นะคะ หายใจเข้าออกลึก มองไปที่นิ้วขวา นิ้วมือ นิ้วซ้าย เปลี่ยนข้างค่ะ แขนซ้ายเหยียดตรง ขาขวาเหยียดไปข้างหลังให้สุดเลย ช่วงนี้จะทำให้แขนเราแข็งแรง เก็บหน้าท้องเกร็งหน้าท้องเก็บหน้าท้องแล้วก็ขมิบก้นไว้นะคะ ขออีกรอบนึงค่ะ การทำโยคะเราจะเน้นลมหายใจ แล้วก็การเคลื่อนไหวให้ไปด้วยกันนะคะ ไม่ต้องรีบ เพื่อว่าเราจะได้มีเวลาอยู่กับตัวเราเอง บางครั้ง สภาวะแวดล้อมข้างนอกมันทำให้เรา อะไรก็ต้องรีบเร่ง ถ้าเรามาอยู่กับชั่วโมงโยคะ จะทำให้เรากลับ มาอยู่กับตัวเองมากยิ่งขึ้น ค่อยๆ ผ่อนคลายนิดนึงค่ะ หมุนกลับมา จากนั้น เราจะตั้งเข่าขวาขึ้นนะคะ ตั้งตรงเลย เข่าขวาตั้งตรง แล้วก็ขาซ้ายก็จะ เหยียดตรงงอเข่านะคะ หายใจเข้า เราจะค่อยๆ ยกแขนขึ้นเหนือศีรษะตามองตามนะคะ เข่าจะพยายามเหยียดไปข้างหน้า แต่อย่าให้เลยส้น หายใจเข้าออก เหยียดให้ตรงเลยค่ะ เป็นการเหยียดสะบักที่ดีมาก ยืดลำตัวให้ตรงนะคะ เสร็จแล้วค่อยๆปล่อยมือลงมา ขออีกครั้งหนึ่งค่ะ หายใจเข้าลึกออกยาว มองขึ้นไปบนเพดานเลยค่ะ เป็นการยืดกล้ามเนื้อ บางครั้งเราทำงานอยู่เครื่องคอมทั้งวัน จะทำให้กล้ามเนื้อตึง ถ้าเรามาผ่อนคลายเขา เขาจะ ช่วยเราในการนอนหลับ จากนั้นเราจะค่อยๆ ยืดขาเราให้ตรงนะคะ เราจะค่อยๆก้มมือสองข้างเราไป จับ ที่ปลายเท้า แล้วก็ค่อยๆก้มหน้านะคะ เป็นการเหยียด ยืดแขนให้ตรงนะคะ แล้วค่อยๆกลับมา กลับมาในท่าเตรียม เสร็จแล้ว เราจะเปลี่ยนข้างนะคะ ขาซ้ายตั้งขึ้น ทำมุม 90 องศา แขนสองข้างหายใจเข้า ค่อยๆ วาดแขนข้างบนเลยค่ะ ดันลำตัวไปข้างหน้า หายใจเข้าออกพักไว้สัก3ลมหายใจนะคะ ช่วงสะโพกเราแล้วก็ช่วงสะบักจะถูกยืด ครั้งสุดท้าย ถ้าเพื่อนๆมีเวลาทำ หลายๆเซตก็ได้นะคะ ตามเวลา เสร็จแล้ว ค่อยๆยืดขาซ้ายไปให้ตรงเลยค่ะ แล้วเราจะค่อยๆก้มลำตัวเรา ถ้าใครทำได้ก็ให้ถึงปลายนิ้วเลยนะคะ หลังเหยียด พยายามเหยียดให้ตรงมือด้วยค่ะ แต่ใครไม่ถึงก็ถึงแค่นี้ก็ได้นะคะ เอาตามที่เราทำได้ เสร็จแล้วค่อยๆยืดลำตัว ยืดลำตัว โอเค หายใจเข้า เราจะค่อยๆยืดมือไปข้างบนเลยค่ะ หายใจออก ปล่อยลงมา เป็นท่าเด็กอะค่ะ เป็นท่าผ่อนคลายที่ดีมาก